สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเซลล์บอมบายพาสนะครับเดี๋ยววันนี้บอมจะพาทุกคนนะครับมาดู Toyota Corolla Cross Minor Change นะครับก็คือ อ่ามีการปรับรูปลักษณ์ใหม่นะครับเพิ่มความหรูหรามากขึ้นนะครับแล้วก็ดูทันสมัยล้ำสมัยยิ่งขึ้นนะครับมีทั้งหมดนะครับสี่รุ่นย่อยด้วยกันนะครับเริ่มต้นที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Sport นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับบอมจะพาทุกคนนะครับมาดูตัว รองท็อปนะครับได้แก่ตัว Premium Luxury นะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวใหม่นะครับมีการตกแต่ง ที่แบบว่าต่างจากรุ่นเดิมยังไงบ้างนะครับโอเคมาดูในส่วนของกระจังหน้าเลยนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับอ่าดูทันสมัยแล้วก็ล้ำสมัยยิ่งขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่มีการ เปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับไฟเป็น แอล อี ดี แบบใหม่เลยนะครับพร้อมกับ Sequential ไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้เลยนะครับ ดูหรูหรามากๆนะครับแล้วก็มีการติดเซ็นเซอร์นะครับมาจากโรงงานเลยนะครับมีทั้งหมดสี่จุดนะครับอ่าตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่จุดด้วยนะครับ สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนรถ ยุโรปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็จะมี <coughs> การ เพิ่มนะครับล้อนะครับขอบสิบแปดนิ้วนะครับเป็นลายใหม่ด้วยนะครับอ่า สวยงามมากๆนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ เอช อี วี นะครับก็คือไฮบริดนั่นเองนะครับ สวยลงตัวแล้วก็น่าขับน่าซื้อยิ่งขึ้นนะครับมาดูด้านท้ายบ้างนะครับด้านท้ายก็จะมี ในส่วนของไฟท้ายนะครับอ่าไฟท้ายก็จะเป็น ไฟแบบนี้เลยนะครับ โอเค โลโก้นะครับเป็นแบบสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับมี แซมแซมสีฟ้าแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับ อ่า มีการปิดประตูปิดเปิดไฟฟ้าด้วยนะครับอ่า โอเคสามารถปิดเปิดไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ ข้างหลังก็ยังกว้างเหมือนเดิมนะครับมี <coughs> ม่านนะครับปิด ห้องกั้นสัมภาระเหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะครับ ใส่ของได้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับแบบนี้ โอเค ตัวนี้ก็สามารถถอดเก็บได้นะครับตัวคาน แผ่นกั้นสัมภาระนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าข้างในเพิ่มความหรูหรามามากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคในส่วนของข้างในนะครับก็จะเป็นเบาะสีแดงนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอสิบนิ้วนะครับอ่า เป็นเบาะแดงแล้วก็ ในส่วนของอ่าหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับอ่าพร้อมกับมัลติฟังก์ชันนะครับพวงมาลัยนะครับอ่าเพิ่มลดเสียงนะครับแล้วก็แสดงข้อมูลนะครับมีปุ่มอ่า cruise control นะครับแล้วก็มีอ่า safety sense นะครับเตือนกันชนนะครับการออกนอกเลนนะครับมา มี wireless charge ด้วยนะครับตรงนี้นะครับอ่า wireless charge รุ่นใหม่นะครับเพิ่ม wireless charge มาแล้วที่สำคัญเลยนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมเบรกโฮนะครับอ่า ตัวนี้นะครับค่อนข้างครบเลยนะครับตัว อ่าผมจะเรียกตัว จี อาร์ Sport ว่ารุ่นท็อปแล้วกันนะครับรุ่นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ โอเคนะครับมีอ่าหน้าจอนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับอ่ากล้องบันทึกหน้านะครับแล้วก็หลัง นะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับอ่า แล้วก็สังเกตนะครับ อ่าข้างบนนะครับก็จะเป็น Panoramic Sunroof นะครับอ่าแต่ว่าตัวเนี้ยจะปิดเปิดกระจกไม่ได้นะครับแต่ว่าเราสามารถอ่าเลื่อนนะครับในส่วนของอ่าม่านนะครับตรงเนี้ยนะครับเพื่อที่จะให้ดูบรรยากาศภายนอกรถได้นะครับโอเค อ่าประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรุ่น Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่นะครับรุ่น Minor Change นะครับก็สามารถนะครับทักมาที่เพจ เซลล์บอมบายพาสนะครับหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า โทรมาหาเซลล์บอมนะครับเพื่อปรึกษาสอบถามโปรโมชั่นนะครับถามสต็อกรถได้เลยนะครับ วันนี้บอมรีวิวรุ่นพรีเมียมนะครับ Luxury นะครับเดี๋ยว มีโอกาสวันข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรุ่นอื่นๆนะครับเสริมเข้ามาให้นะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับที่ได้ออปชั่นนะครับค่อนข้างครบเลยนะครับอ่าโอเคส่วน วันนี้นะครับบอมต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับบอมจะลงเป็นรีวิวรุ่นไหนนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ